จะไปที่ไหนเราก็ไปด้วยกัน มีเธอมีฉันรับรองว่ามันสนุก ไม่มีความทุกข์แก๊งสนุกคือชื่อแก๊งของพวกเรา ถ้าหากใครเหงาเหงาหัวใจเมื่อไหรมาหาเราได้คุณหายเหงาแน่นอน ไม่มีความทุกข์มีแต่สุขแน่นอน ไม่เคยกะล่อนขอบอกก่อน แก๊งพวกเราก็คือแก๊งสนุก แก๊งสนุกนุกนุก ก็เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกคน เรื่องรวยเรื่องจน เราไม่เคยสนเชิญเลยทุกคนเชิญมาสนุกเชิญมาสนุกนุกนุก เอาขอเชิญสนุกครับทุกคนตะแมวตะแมวตะแมวจวดจวดจวด จะไปที่ไหนเราก็ไปด้วยกัน มีเธอมีฉันรับรองว่ามันสนุก ไม่มีความทุกข์แก๊งสนุกคือชื่อแก๊งของพวกเรา ถ้าหากใครเหงาเหงาหัวใจเมื่อไหรมาหาเราได้คุณหายเหงาแน่นอน ไม่มีความทุกข์มีแต่สุขแน่นอน ไม่เคยกะล่อนขอบอกก่อน แก๊งพวกเราก็คือแก๊งสนุก แก๊งสนุกนุกนุก ขอเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกคน เรื่องรวยเรื่องจน เราไม่เคยสนเชิญเลยทุกคนเชิญมาสนุกเชิญมาสนุกนุกนุก เอาขอเชิญสนุกครับทุกคนตะแมวตะแมวตะแมวจวดจวดจวด แก๊งเราสนุกแก๊งเราสนุกแก๊งเราสนุกนุกนุกสนุกอย่างเดียวเย่คำร้องทำนองโดยชัยศรีมาครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม